สวัสดีค่ะ มาพบกับแม่หมอติ่งน้อยอีกแล้วนะคะ วันนี้คลิปนี้เป็นดวงการงานการเงินโชคลาภความรักความสัมพันธ์ของคนเกิดปีมะเส็งนะคะ ประจำเดือนเมษายน ก็บอกกันเหมือนเช่นทุกครั้งค่ะ เป็นการเปิดไพ่โดยรวมดังนั้นอาจจะเรื่องราวอาจจะไม่ตรงกับคนเกิดปีมะเส็งทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปนะคะ ขอให้รับชมเป็นแนวทางก็พอนะคะ ไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็ตามแต่นะคะ ไพ่ออกมาดีนะคะทำให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไป ถ้าสมมติว่าไพ่ออกมาไม่ดีเท่าไหร่นะคะ หรือไม่ดีมากๆ แล้วมันอาจจะไม่ใช่เรื่องราวของเรา มันอาจจะไม่เกิดกับเราก็ได้นะคะ หรือถ้าเป็นการป้องกันได้ก็นำไปเป็นแนวทางในการป้องกันในการที่จะเกิดเหตุที่มันไม่ดีนะคะ เราจะมาเริ่มที่การงานการเงินก่อนนะคะ ก่อนอื่นต้องขอขอบพระคุณทุกท่านที่กดติดตามด้วยนะคะ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็รวมถึงทุกคอมเมนต์นะคะ ที่คอมเมนต์กันเข้ามานะคะ อ่านทุกคอมเมนต์นะคะ แต่อาจจะไม่ได้ตอบนะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยสำหรับท่านที่ยังไม่ได้กดติดตามนะคะ ขอเรียนเชิญด้วยนะคะ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ การงานการเงินนะคะ คนเกิดปีมะเส็ง ปัจจุบันคุณเจออะไรอยู่นะคะ สิบเหรียญนะคะ The Emperor เก้าเหรียญจริงๆปัจจุบันค่อนข้างดีนะคะ เอ่อ การงานก็ดีนะคะ ทุ่มเทให้กับการงานมาก แล้วงานของคุณมั่นคง ใส่สุดใส่เต็มนะคะ แล้วก็ทำเงินทำทองได้ตามเป้าหมายด้วยนะคะ โดยรวมแล้วตอนนี้คนเกิดปีมะเส็งค่อนข้างดีนะ บางท่านที่บอกว่ามันไม่ดีเท่าไหร่นะประมาณเนี้ย นั่นอาจจะเป็นบ่งบอกถึงว่าบางทีเราเองเราอาจจะคาดหวังผลลัพธ์ที่มากกว่าก็ได้นะคะ มันเหมือนกับว่าเราคาดหวังว่าเอางานเนี้ยมันความสำเร็จมันจะมาแบบนี้แบบนี้จะได้เงินได้ทองเท่านั้นเท่านี้ มันอาจจะเป็นความคาดหวังที่มากจนเกินไปของเรา เพราะเราจัดเต็มไปเลยนะคะ ทุ่มเทแทบจะบอกว่าคุณแทบจะไม่มีเวลาเป็นของตัวเองนะคะ แต่ว่าศักยภาพหรือความสามารถของคุณนี่ล้นเหลือจริงๆนะคะ คนเกิดปีมะเส็งต้องบอกว่าตอนนี้ท็อปฟอร์มนะคะ หยิบจับอะไรก็ประสบความสำเร็จไปหมดได้เงินได้ทองด้วย การเงินก็ดีเฟื่องฟูนะคะ แต่ว่าไอ้รายรับอะมันเยอะรายจ่ายก็เยอะตามนะคะ สำหรับคนเกิดปีมะเส็งรายจ่ายสำหรับคนในครอบครัวนะคะ อาจจะเป็นพ่อแม่พี่น้องลูกหลานบริวารนะคะ คือมันเป็นเรื่องในครอบครัวแล้วไหนจะเป็นเรื่องที่บางท่านนะคะ ต้องบอกว่าบางท่านอาจจะเป็นช่วงที่คุณ เอ่อ จ่ายเพื่อครอบครัวจ่ายซื้อรถซื้อบ้านอะไรประมาณเนี้ย มัน มันเป็นช่วงที่ เอ่อ เรียกได้ว่าเสพสุขกับ กับสิ่งที่คุณทำมาทั้งหมดนะคะ บางท่านเงิน เงินบ้าน เอ่อ ไม่ใช่บ้านรถที่ดินอะไรพวกเนี้ยมีหมดแล้วล่ะ แต่ว่าบางทีเพิ่ม บางทีลด อ่ะ เปลี่ยนอะไรประมาณเนี้ย คือ คือเงินมัน มันเฟื่องฟูนะคะ หรือบางท่านอาจจะเป็นความจำเป็นก็ได้นะคะ เก็บหอมรอมริบมา เราทำงานมามีความมั่นคงระดับหนึ่งนะคะ แล้วก็ต้องการมีบ้านมีรถเป็นของตัวเอง หรือบางทีก็ซื้อให้พ่อแม่นะคะ ในคนในครอบครัวเนาะ แต่โดยรวมแล้วเป็นช่วงที่ดีของคุณนะคะ คนเกิดปีมะเส็งทีนี้ในเมื่อมันดีอยู่แล้วมาดูว่าเมษายนนะคะ เอ่อ จะต้องระมัดระวังอะไรอยู่ไหม บางท่านบอกว่ามันดีกว่านี้ไม่ได้แล้วก็ไม่แน่เนาะ <laughs> มันอาจจะมีอะไรดีๆอีก หรือบางทีอาจจะมีเรื่องต้องระวังนะคะ เมษายนนะคะ อัศวินถ้วยค่ะ อุ๊ย เงินยังดีต่อเนื่องค่ะ มีหนึ่งเหรียญด้วย อะไรจะขนาดนั้น อ่า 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 มา มีห้าเหรียญมาสกัดดาวรุ่งด้วย สำหรับคนเกิดปีมะเส็งนะคะ พูดถึงเรื่องการงานก่อนเนาะ การงานนะคะ มีอะไรใหม่ๆเข้ามาโอกาสใหม่ๆที่จะได้ทำเงินทำทองต่อไปนะคะ โอกาสใหม่ที่จะดีต่อไปในอนาคต บางทีอาจจะเป็นไอเดียของคุณหรือมีคนอื่นหยิบยื่นให้ก็ได้นะคะ แต่มันเป็นอะไรที่มันดีจริงๆนะคะ ข่าวดีเรื่องราวดีๆที่จะมันจะพัฒนาต่อไปได้ในเรื่องของการงาน แต่ปัญหามันอยู่ที่คุณเองคุณอาจจะความกระตือรือร้นอาจจะน้อยลงจากช่วงนี้นะคะ มันอาจจะเป็นเพราะว่าเราทุ่มเทมาเยอะก็ได้นะคะ คนเกิดปีมะเส็งนะ บางทีตั้งแต่ต้นปีมาคุณจัดเต็มมาตลอดอะไรประมาณเนี้ย พอพอไปเมษายนเอออาจจะผ่อนผ่อนลงรู้สึกว่ามันเหนื่อยเกินไปแล้วนะคะ อยากจะมีความสุขบ้าง ทำงานอย่างมีความสุขสบายๆชิลๆ จัดสรรเวลาใหม่นะคะ แบ่งเวลาพักผ่อนหรือว่า ทุ่มเทให้น้อยลงหน่อยให้เรามีความสุขให้สบายมากขึ้น อันนี้ก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันนะคะ ดังนั้นผลลัพธ์ของงานความสำเร็จมันก็จะสบายๆตามไปด้วย แต่ก็ยังอยู่ในทิศทางที่โอเคนะคะ คือแต่มันจะมีความเหนื่อยๆ แล้วก็บางทีอะไรใหม่ๆที่เข้ามาโอกาสใหม่ๆ อาจจะมีความรู้สึกเหมือนไม่ไม่ไม่มั่นอกไม่มั่นใจด้วยนะคะ อันนี้แก้ไขได้นะคะ หาข้อมูลเยอะๆนะคะ แล้วก็พยายามดึงเอาความเชื่อมั่นในตัวเองออกมา หรือบางท่านอาจจะมีไอเดียใหม่ๆของคุณ หรือกิจการใหม่ หรืออะไรที่คุณจะทำเพิ่มขึ้นมา มันอาจจะต้องใช้เงินทุนค่อนข้างเยอะ ต้องใช้เงินก้อนประมาณนี้ ซึ่งอาจจะทำให้คุณกังวลในเรื่องนี้นะคะบางทีถามว่าคุณมีเงินเก็บไหมด้วยหน้าไพ่น่ะคุณมีนะคะ และสามารถที่จะเอามาลงทุนได้ แต่บางทีคุณอาจจะรู้สึกเหมือนกับว่าเราไม่มั่นใจในผลลัพธ์ไงนะคะ ถ้ามันใส่เยอะขนาดนั้น อ้าวเงินสำรองเรานะ เงินคือปกติแล้วหลายๆคนน่าจะมีแบบว่าการสำรองเงิน ซึ่งไม่ใช่ว่าเรามีทุกบาททุกสตางค์เอาไปลงทุนหมดอะไรไปเนี่ยมันมีความเสี่ยงเกินไปนะคะ ก็ ดูๆไปก่อนก็ได้นะคะ แต่ว่าจังหวะดีๆก็มีเพียงแต่ว่าถ้าเราไม่สบายใจเราก็ต้องรอจนเรามั่นใจก่อนนะคะ ค่อยจัดไปนะคะ ก็สบายๆก็ได้นะคะ เมษายนไม่ต้องไม่ต้องไป กดดันตัวเองมากจนเกินไป ในเรื่องของการเงินนะคะ แน่นอนในเรื่องของรายรับไม่มีปัญหานะคะ มีแต่ข่าวดีมีแต่เรื่องดีๆเงินทองไม่ขาดมือหลายๆท่านมีลาภลอยซะด้วยซ้ำนะคะเมษายนเนี่ยยังไม่ได้เปิดไพ่โชคลาภนะคะแต่ว่ามันมีหนึ่งเหรียญขึ้นมาด้วยเนี่ยมันมีโอกาสสูงมากแต่ระมัดระวังอย่างหนึ่งนะกลัวมันจะเป็นทุกขลาภเพราะว่ามันมีห้าเหรียญขึ้นมาด้วยนะคะได้มาแล้วมันจะจ่ายไปอะค่ะคือบางทีมันอาจจะไม่ใช่ก้อนใหญ่แต่ว่าไอ้ที่ต้องจ่ายเนี่ยเยอะซึ่งบางทีมันอาจจะเป็นเรื่องของการตัดสินใจก็ได้นะคะขออนุญาตยกตัวอย่างสมมติเราได้มาก้อนหนึ่งนะคะอาจจะด้วยลาภลอยโชคลาภหรืออาจจะเป็นโชคอาจจะจากการเสี่ยงโชคหรืออาจจะลาภจากการทำงานก็เป็นไปได้นะคะได้มาเป็นก้อนประมาณเนี้ยบางทีเราอาจจะมีการตัดสินใจว่าเออเราจะไปซื้อนี่ซื้อนี่ซื้อนี่ซึ่งมันอาจจะเป็นการซื้อทรัพย์สินหรือบางท่านอาจจะ จ่ายอะไรสักอย่างที่มันค่อนข้างเยอะ แล้วมันอาจจะทำให้เรารู้สึกเหมือนกับว่าจ่ายไปแล้วก็ไม่สบายใจ หรือบางทีอาจจะต้องได้ช่วยเหลือคนอื่นอะไรประมาณเนี้ยนะคะ มันก็ก็เหมือนกับว่าจะสบายใจได้ไม่เต็มที่เท่าไหร่เนาะ <laughs> อ่ะก็ต้องว่ากันไป เรียกได้ว่าเอาล่ะได้มาจ่ายไปนะคะ เป็นธรรมดาเป็นธรรมดา ไม่มีใครเก็บได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เนาะ วางแผนการเงินดีๆก็แล้วกันนะคะ อันนี้ก็ถือว่าแนะนำกันล่วงหน้านะคะ เงินผ่านมือมาวางแผนดีๆ เก็บเท่าไหร่ใช้เท่าไหร่ จะเก็บไว้ลงทุนเท่าไหร่ เก็บเป็นเงินสำรองเท่าไหร่นะคะ ถ้าเกินจากที่วางแผนไว้ก็ไม่ต้องใช้นะคะ ที่พูดพูดที่แนะนำไปตัวเองก็ทำไม่ค่อยได้ <laughs> นะคะ แต่ก็มันก็แนะนำตามนะสถานการณ์ เอาล่ะเรามาเปิดไพ่โชคลาภกันหน่อยนะคะ หนึ่งถ้วยก็ยังโดดเด่นอยู่ดีนะคะ อาจจะอย่างอย่างจริงๆหนึ่งถ้วยมันอาจจะไม่ได้โดดเด่นว่าอุ้ยต้องเป็นโชคลาภเสี่ยงโชคอะไรแต่ว่ามันเป็นอะไรที่เวลาเงินผ่านมือแล้วคุณจะมีความสุขสบายใจนะคะ แต่มันอาจจะมีรายจ่ายเกี่ยวกับคนในครอบครัวญาติผู้ใหญ่หรือลูกหลานบริวารอย่างที่บอกเมื่อกี้นะคะ ได้มาเยอะนะได้มาก้อนหนึ่งอ่ะเอ่อให้ บางทีอาจใช้หนี้ให้แม่ <laughs> หรือซื้อของให้ลูกนะลูกอยากได้ของที่แบบว่าเอ่อไม่อยากจะซื้อให้ดอกลูกหลานประมาณเนี้ยเราอาจจะมองว่ามันไม่จำเป็นแต่ว่าเขาอยากได้นะก็อาจต้องซื้อให้คือมันเหมือนกับว่าพออกพอใจก็พอใจนะมันเหมือนกับว่ามันได้มาแต่มันก็จะมีหงุดหงิดรำคาญใจอ่ะประคับประคองไปได้ดีกว่าไม่ได้นะคะ บางคนไม่ได้ก็หงุดหงิดนะได้ก็หงุดหงิดก็ไม่เป็นไรขอให้ได้นะ เรามาดูความรักกันค่ะ คนโสดนะคะ คนโสดปีมะเส็ง คนโสดปีมะเส็งขอดูสถานการณ์ปัจจุบันของคุณนะคะ เป็นอย่างไรบ้าง ได้สเตรนนะคะไพ่คนโสดเลยทีเดียวนะคะสามดาบแล้วก็เด็กถือไม้แต่เป็นคนโสดที่ต้องบอกว่าคุณน่าจะเป็นช่วงของความพยายามจะเอาตัวรอดเนาะพยายามจะโสดพยายามที่จะก้าวต่อไปให้ได้จากเรื่องราวเก่าๆนะบางท่านต้องบอกว่าผิดหวังจากความรักมาอกหักมาดีขึ้นเยอะแล้วล่ะนะคะมั่นอกมั่นใจในตัวเองมากขึ้นแต่สำหรับบางท่านอาจจะมีแบบว่า ยังลุกไม่ขึ้นเท่าไหร่นะคะแต่ก็อ่ะฉันฉันก็จะก้าวต่อไปแล้วล่ะประมาณเนี้ยบางท่านอาจจะยังคิดวนเวียนว่าเอ๊ะเขาจะเขาจะติดต่อกลับมาไหมนะคนเก่านะคะคุณยังคงต้องการเวลาในการเยียวยาหัวใจอีกสักหน่อยนะคะมันยังมีบางสิ่งบางอย่างที่ยังยังค้างคาอยู่ในใจนะคะ อาจจะมีคนใหม่ๆเข้ามาพูดเข้ามาคุยอาจจะมีการเริ่มต้นใหม่แล้วก็ได้นะคะแต่ว่า สำหรับคนเกิดปีมะเส็งคุณยังยังไม่ได้เปิดใจมากเท่าไหร่นะคะยังรู้สึกเหมือนกับว่าเรายัง ยังไม่พร้อม แต่มีโอกาสสูงที่จะมีคนเข้ามาพูดเข้ามาคุยนะคะแต่เราเหมือนกับเราทำเป็นไม่สนใจอ่ะคนที่เข้ามาคุยอาจจะเป็นชาวราศีสิงห์อาจจะเป็นพฤษภกันมังกรก็ได้อาจจะเป็นคนที่อายุแตกต่างจากคุณค่อนข้างเยอะนะคะแต่ต้องบอกว่าดูดีนะมันมีไพ่ราชาเหรียญขึ้นมานะคะแต่ว่าราชาเหรียญอาจจะบ่งบอกถึงตัวคุณก็ได้นะคะหรืออาจจะบ่งบอกถึงคนที่เข้ามาก็ได้แต่โดยรวมแล้วนะมันเหมือนกับว่าเออคุณเองคุณอาจจะพยายามที่จะโฟกัสในเรื่องของการงานโฟกัสชีวิตตัวเองมากกว่าที่จะโฟกัสในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ยังมีการปิดกั้นตัวเองอยู่เล็กๆไม่กล้านะคะไม่กล้าที่จะมีใครไม่กล้าจะคุยกับใครจริงๆจังๆแต่มันมีคนเข้ามาคุยจริงๆนะคะมีทั้งเด็กถือไม้ The Sun เป็นไพ่ของการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆเป็นไพ่ของโอกาสใหม่ที่ได้ เกิดขึ้นนะคะที่เข้ามาแต่ว่าใจเราเองนั่นแหละนะคะยังยังรอดูอยู่เนาะยังไม่กล้าเท่าไหร่ มาดูเมษายนค่ะ จะเป็นอย่างไรบ้าง <laughs> Hangman ขึ้นมาเป็นใบแรกเลยนะคะคนเกิดปีมะเส็งคงจะยังไม่ได้เริ่มต้นเนาะ Hangman เป็นไพ่ของคนที่ ยังคงอยู่ในจุดเดิมนะคะอยู่ในจุดที่ยังไม่สามารถที่จะ ตัดสินใจเริ่มต้นชีวิตใหม่นะคะยังวุ่นวายใจกับเรื่องราวเก่าๆอยู่มีเก้าไม้ด้วยคุณค่อนข้างมีความหวาดระแวงสูงมากนะคะคนที่เข้ามาอาจจะเขาอาจจะใช้ความพยายามเกินไปก็ได้นะคะอาจจะมีราศีเมถุนราศีตุลราศีกุมด้วยก็ได้นะคะที่เข้ามาคุยกับคุณอาจจะเร็วเกินไปนะคุณคิดว่าเออค่อยๆเป็นค่อยๆไปแล้วกันเรายังวุ่นวายใจอยู่เลยนะยังลืมคนเก่ายังไม่ได้ต้องใช้เวลาอีกหน่อยคนใหม่อาจจะดูรุกหรือดูพยายามที่จะจีบพยายามที่จะเอ่อเข้าหาประมาณเนี้ยเนาะหมายถึงว่าพยายามที่จะ <laughs> เข้ามาในชีวิตเรานะคะบอกพยายามเข้าหานะคิดไปใหญ่แล้วนะคะแต่ว่าต้องบอกว่า Wheel of Fortune ขึ้นมาด้วยนะคะทุกสิ่งทุกอย่างมันก็ต้องเปลี่ยนแปลงเนาะโดยรวมแล้วบางทีอาจจะเป็นช่วงปลายเดือนนะคะคุณเองคุณอาจจะหวั่นไหวมากขึ้นจะรู้สึกว่าเออมีคนคุยก็ดีเหมือนกันนะประมาณเนี้ยถึงแม้ว่าเมษายนนี้คุณจะยังไม่ตกลงใจว่าคุณจะคบกับใครจริงๆจังๆนะคะแต่กับคนที่มาคุยด้วยเนี่ยคุณจะรู้สึกดีมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆที่คุยนะคะแต่ว่าต้องใช้เวลาหน่อยแล้วก็ต้องเปิดใจให้มากขึ้นหน่อยนะคะมีโอกาสอุ้ยหนึ่งเหรียญโดยไพ่สรุปนะคะมีโอกาสพัฒนาความสัมพันธ์ค่ะโอกาสใหม่มาแน่มีทั้งหนึ่งเหรียญมีทั้งเด็กถือถ้วยมี The Sun ขึ้นมาในหน้าไพ่ด้วยนะคะมีโอกาสพัฒนาด้วยเพียงแต่ต้องใช้เวลานานหน่อยเพราะว่าคุณเองคุณมีความยึดมั่นถือมั่นกับคนเก่าค่อนข้าง ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะคะ มันเหมือนกับว่าเลิกกันโดยที่เราเองเรายังรู้สึกรัก เรายังรู้สึกห่วงใย ยังรู้สึกแบบว่าคิดถึง ยังมีบางสิ่งบางอย่างร่วมกันที่ที่มันตัดได้ยากนะคะ แต่ว่าพอไปปลายเดือนคิดว่าคุณเองคุณจะเปิดใจรับโอกาสใหม่ๆขึ้นมามากขึ้นนะคะ เปิดใจรับมากขึ้น แล้วก็มีโอกาสพัฒนาด้วย ความรู้สึกก็จะดี แล้วก็มีความสุขมากขึ้นเรื่อยๆด้วยนะคะ ก็ก็ต้องให้กำลังใจคนโสดปีมะเส็งนะคะ มันต้องใช้เวลาเนาะในเรื่องนี้นะ โดยรวมดีนะคะ ถึงจะไม่ได้ว่าตกลงเป็นแฟนนะ แต่ว่าโดยรวมมันจะเป็นไปในทิศทางที่ดีอะค่ะ มีโอกาสพัฒนา เรามาดูคนมีแฟนกันนะคะ มาดูสถานการณ์ปัจจุบันของคุณก่อนนะคะ คนมีแฟนนะคะ คนเกิดปีมะเส็งที่มีแฟนมีคนคบมีคนคุยนะคะ ได้ The World ค่ะ เด็กถือเหรียญนะคะ เก้าเหรียญแล้วก็สี่เหรียญ ไพ่เหรียญเยอะแยะเลยนะคะ คิดว่าคุณสองคนนะน่าจะเป็นช่วงที่ต่างฝ่ายต่างพยายามที่จะเอ่ออยู่นิ่งๆเนาะ ความสัมพันธ์มันมันไม่ไปไหนมาไหน แต่ว่ามันเหมือนกับ มีโลกส่วนตัวของใครของมันน่ะนะ มันมีระยะห่างนะคะ The World กับเก้าเหรียญนะคะ บ่งบอกถึงว่าบางทีความสัมพันธ์มาอยู่ตรงจุดที่เอ่อต้องต้องพิจารณากันจริงๆจังๆแล้วล่ะนะ มีเด็กเหรียญด้วยนะคะ พิจารณาจริงๆจังๆว่าเราควรจะไปต่อกันไหมนะคะเอ่อมันเหมือนกับเราเองเราทั้งเราทั้งเขามีความสุขที่จะได้อยู่กับตัวเองมากกว่าที่จะอยู่ด้วยกัน นึกออกปะ <laughs> มันมันเหมือนกับว่าเอ่อเจอกันก็ได้ ไม่ไม่ไม่เจอก็ได้นะคะ ไม่เจอกันเราก็ใช้ชีวิตกับเพื่อนกับครอบครัวเขาเองก็เช่นเดียวกันนะคะ มีความสุขที่จะมีอิสระต่อกันแบบเนี้ย มันเลยดูเหมือนกับว่า เอ๊ะ มันมันมีปัญหาหรือเปล่า ต้องบอกว่าบางท่านมีปัญหา บางท่านไม่มีปัญหา แต่มันเป็นคนสองคนที่ที่ที่มันเป็นลักษณะเหมือนกึ่งเพื่อนกึ่งแฟน ไม่ได้ยึดติดกันจนเกินไป แต่ไม่เลิกนะคะ ไม่ว่าจะมีปัญหาอะไรก็ตามนะคะ ไม่เลิก ไม่ได้คิดว่าจะเลิกด้วย แต่เพียงแต่ว่ามันอาจจะมีบางอย่างที่ที่รอจังหวะ รอการพูด รอการคุย รอที่จะแบบว่า เออ เราจะไปต่อหรือเอา เราจะยังไงดีนะคะ ปัญหาเกิดจากอะไรได้บ้างนะคะ มี The Moon หรือแบบ The Magician มี The Fool นะคะ ใครคนใดคนหนึ่งไม่พร้อมสำหรับการผูกมัดนะคะ ไม่พร้อมสำหรับการที่จะทำอะไรให้มันจริงๆจังๆ ไม่พร้อมที่จะแบบว่า เอ่อ เป็นแฟนกันจริงๆจังๆนะคะ มันเหมือนกับว่าต้องการอิสระ คิดว่าคุณก็ด้วยนะ หรือบางทีคุณเองคุณอาจจะคิดว่าคุณต้องการอะไรที่มันผูกมัดเหมือนกัน แต่ว่าแฟนคุณอาจจะ เขาอาจจะยังรักอิสระ เขายังรู้สึกว่าเขาชอบที่จะใช้ชีวิตแบบเนี้ย ไม่ชอบที่จะมีคนมาแบบว่า มาตามมาอะไรอย่างเงี้ยเขายังรักที่จะเป็นแบบนี้ The Magician The Fool เป็นไพ่ของคนที่รักอิสระนะคะ เป็นไพ่ของคนที่จะตกลงใจช้ามากในการที่จะคบกับใครจริงๆจังๆ แต่เวลาจีบอะจีบแบบดีเลยนะคะ จีบแบบรุกแล้วก็แบบว่าเร็วมาก พัฒนาความสัมพันธ์ไปเร็วมาก แต่พอพอจะตกลงเป็นแฟนกันจริงๆจังๆ หรือมีข้อผูกมัดบางสิ่งบางอย่างนะคะ เอ่อ ค่อนข้างที่จะ จะช้า แล้วก็แล้วเหมือนกับพอจีบติดแล้วก็จะดูเฉยๆอะค่ะ เออ มัน มันจะเป็นแบบนี้ แต่เขาก็ไม่ได้ให้เราไปไหนนะ เขาไม่ได้ว่าเขาอยากจะเลิกนะ เขา เขาไม่ได้เลิก แต่ว่าเขา เขายังไม่อยากที่จะให้มัน <laughs> มันมากกว่านี้ เขายัง ยังรักในโลกส่วนตัวของเขา ยังรักที่จะทำอะไรที่มันค่อนข้างอิสระนะคะ ซึ่งคิดว่าคุณเองคุณก็กังวลใจตรงเนี้ย คุณรู้สึกว่า เอ๊ะ เขารักอิสระจริงหรือเปล่า หรือว่าคุยกับคนอื่นด้วย มีคนอื่นไหม มันอาจจะมีเรื่องของความหวาดระแวงอะไรประมาณเนี้ยเข้ามาด้วย หรือบางทีคุณอาจจะรู้สึกเหมือนกับว่า คุณต้องการความมั่นใจนะคะ คุณต้องการความมั่นใจ คือบางทีเราคบกับใครเราก็ เราก็อยากจะรู้ว่า เออ อนาคตมันจะไปในทิศทางไหนใช่ไหมล่ะ ไม่ใช่ต้องมาเดาเอานะคะ ต้องมาเดาไม่มั่นใจว่า เออ มันจะไปจบตรงไหน ตกลงจะเป็นแฟนกันไหม ตกลงจะ เอ่อ มันคือ คือการที่เป็นแฟนมันไม่ใช่แค่คนสองคนเนาะ พอคบกันมานานมันต้องมีเรื่องของครอบครัวเรื่องอะไรเข้ามาเกี่ยวข้อง หรือเรื่องของการเปิดตัวกับเพื่อนกับฝูงอะไรประมาณเนี้ย มัน มันมีหลายสิ่งหลายอย่าง มันเหมือนกับว่าคุณอาจจะไม่มั่นใจแล้วล่ะว่ามันจะเป็นไปในทิศทางไหนนะคะ ก็ ก็ต้องรอดูกันต่อไปนะคะ แต่มันยังเป็นเหมือนกึ่งเพื่อนกึ่งแฟนมันมีระยะห่างนะคะ ขอดูความรู้สึกของแฟนของคนเกิดปีมะเส็งหน่อยนะคะ เขารู้สึกอย่างไรนะคะ มีราชินีดาบ อัศวินไม้ แล้วก็ห้าเหรียญ อ่า คนเกิดปีมะเส็งเดี๋ยวนะคะ คุณอาจจะคุยกับชาวราศีมีนนะคะ เมื่อกี้ลืมบอกให้ฟัง อาจจะมี ธาตุดินด้วยก็ได้นะคะ อาจจะเป็นรักต่างวัยได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ พฤษภกันหรือมังกร นะ เมถุนตุลกุมเมษสิงห์ธนูนะคะ ซึ่งจริงๆก็เป็นใครก็ได้นะ เออ รู้สึกว่าแฟนของคุณนะคะ นอกจากที่เขารักอิสระแล้ว เขามีเรื่องต้องทำเยอะแยะเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงาน หรือบางทีเขาอาจจะมีเป้าหมาย เขายังสนุกกับงาน ยังสนุกกับชีวิตโสดเขา และบางทีต้องบอกว่าอาจจะเป็นคนที่ขี้เบื่อด้วยนะคะ เบื่อง่าย มันหมายถึงว่าบางทีพอจีบติดแล้วนะ ความสัมพันธ์ที่มันเป็นเหมือนเหมือนเดิม มันนิ่งๆ มันเรียบๆนะคะ ทำทุกสิ่งทุกอย่างเหมือนเดิม มันไม่หวือหวาเอาซะเลยนะคะ ด้วยหน้าไพ่ของคุณมันมีทั้ง เอ่อ เด็กถือเหรียญ มีทั้งสีเหรียญ มันบอกถึงความสัมพันธ์ไม่ค่อยพัฒนาเท่าไหร่ มันช้า แล้วมันเป็นอะไรที่อาจจะมีมันเรียบเกินไป น่าเบื่อเกินไปนะ แล้วเขา เขาเองเขาอาจจะชอบอะไรที่มันหวือหวานะคะ เขาอาจจะชอบอะไรที่มันหวือหวาเนี่ย มันมี The Magician ขึ้นมาด้วยนะ บางทีอาจจะต้องมีการปรับ ต้องมีการคุยกัน เพราะรู้สึกว่าแฟนคุณเขาอาจจะ เอ่อ รู้สึกประมาณนี้เนาะแต่ทีเนี้ยเขากำลังรอดูอยู่นะบางทีไม่รู้ว่า มันมีราชินีดาบด้วยเขาคิดว่าคุณกดดันเขาเกินไปหรือเปล่า นะคะอาจจะไม่ไม่สบายไม่ค่อยสบายใจเขาอาจจะรู้สึกว่าเออาจจะเริ่มไม่มั่นใจและไม่มีความสุขเท่าไหร่นะคะว่าจะเป็นไปในทิศทางไหนนะความสัมพันธ์เขาอาจจะคิดว่าคุณกดดันเขาเกินไปไหมนะคะอาจจะมีการจู้จี้จุกจิกตามติดหรือเปล่านะคะถามไถ่ซึ่งบางทีในในส่วนของคนที่ถามเราไม่ตั้งใจจะไปจู้จี้จุกจิกอันนี้ก็อาจจะเป็นไปได้บางทีเราเป็นห่วงนะคะ ไปเที่ยวกับเพื่อนอาดื่มกันหรือเปล่าอาดึกแล้วขับรถกลับดื่มไปเยอะไหมหรืออะไรยังไงนะอะไรประมาณเนี้ยมันจะมีการถามไถ่มีอะไรที่บางทีเอ่อเราก็ต้องเราห่วงอะนะคะแต่บางทีอีกฝ่ายนึงเขาอาจจะคิดว่าเป็นเป็นการไปบังคับจิตใจไปกดดันไปจู้จี้จุกจิกเขาอะไรไม่ได้ปล่อยให้เขามีอะไรที่มันเป็นส่วนตัวประมาณนี้อันนี้ก็เป็นไปได้นะคะแต่มีความรู้สึกเหมือนกับว่าเขาเองเหมือนกับความสัมพันธ์มันมันก็ทำให้เขารู้สึกว่าเขาไม่ค่อยสบายใจนะคะ ความรักอิสระก็เยอะและเขาเองเขาโฟกัสในเรื่องงานเยอะด้วยนะคะคนคนนี้ถ้าทำงานแล้วเขามุ่งมั่น นะคะมุ่งมั่นทำงานอาจจะมีโปรเจกต์ใหม่งานใหม่หรืออะไรก็ตามแต่ที่เขามีเป้าหมายแล้วนะคะมีเป้าหมายในเรื่องของการงานรวมถึงว่าบางทีเขาอาจจะคิดว่าถ้างานเขาสำเร็จดีนะที่เขามุ่งมั่นงานเพราะอะไรก็เพราะว่าจะได้เงินเยอะๆเขาต้องการความมั่นคงในเรื่องของการเงินด้วยนะคะเรียกได้ว่าพยายามทำงานทุกวันนี้ก็เพื่อหาเงินหาทองนั่นแหละประมาณนี้แต่โดยรวมแล้วความรู้สึกของเขาที่มีต่อต่อความสัมพันธ์ที่มีต่อคุณดูเหมือนกับว่าไม่ค่อยมีความสุขนะคะมันมีห้าถ้วย ไม่ค่อยมีความสุขไม่ไม่ได้ดั่งใจแต่ว่าเอ่อ จริงๆที่ที่คุณห่างๆกันอะตอนเนี้ย เขาเองเขาคิดถึงคุณนะมันมีทั้งห้าถ้วยมีทั้งห้าเหรียญรู้สึกว่าเขาเองเขาคิดถึงคุณเขาไม่ได้อยากให้มันเป็นแบบนี้นะคะโอ้มีสองไม้ด้วยยังคิดถึงอยู่ตลอดแหละนะคะแต่ตอนเนี้ยสิ่งที่สิ่งที่เขาต้องทำคือเรื่องงานนะคะเขาต้องโฟกัสในเรื่องงานก่อน เรื่องงานของเขาเรื่องชีวิตของเขาเรื่องการเงินของเขานะคะนี่คือสิ่งที่สำคัญสำหรับเขานะคะดังนั้นมันก็เลยเหมือนกับว่าด้วยความที่เขายังไม่ได้คิดว่าเขาจะต้องมาผูกมัดอะไรกับใครมากจนเกินไปมันก็เลยกลายเป็นแบบว่ามีระยะห่าง นะคะเขาเองเขากำลังพิจารณาอยู่นะมันมีทั้งราชินีดาบมีทั้งสองไม้นะคะกำลังพิจารณาอยู่ว่าเอ๊ะจะเอายังไงดี นะคะไม่ได้อยากเลิกหรอกแต่ว่าเขาอาจจะกำลังคิดอยู่ว่ามันจะไหวหรือเปล่านะคะถ้าจะจะมันจะประคองกันได้ต่อไปไหมจะได้มาเข้าใจจะไม่ได้มาใกล้ชิดกันเหมือนเดิมและเขาเองเขาจะมีเวลาให้คุณไหมนู่นนี่นั่นคือหลายสิ่งหลายอย่างนะคะ มาดูกันว่าแล้วในเดือนเมษายนนะคะจะเป็นอย่างไรความสัมพันธ์ The Tower นะคะประคับประคองกันดีๆนะคะ โอ้ มีทั้งหนึ่งถ้วยหนึ่งเหรียญนะคะ เอ่อ ขอมองในแง่ดีนะคะ จริงๆ The Tower เป็นไพ่ที่พอเห็นออกมานี่ตกใจ เอ๊ะ จะได้เลิกกันหรือเปล่านะคะ แต่นอกจากการเลิกกันแล้วเนี่ย The Tower มันอาจจะบ่งบอกถึงการจบปัญหา คุณอาจจะสามารถพูดคุยกันแล้วเคลียร์ให้จบปัญหาได้ มันมีโอกาสนะ มันมีทั้งหนึ่งถ้วยหนึ่งเหรียญสามเหรียญสามเหรียญเป็นไพ่ของการพูดคุย เป็นไพ่ของการเจรจา เป็นไพ่ของการปรึกษาหารือ เป็นไพ่ของการปรับความเข้าใจนะคะหนึ่งเหรียญหนึ่งถ้วย เป็นไพ่ของความอย่างหนึ่งถ้วยเนี่ยพออกพอใจสบายใจนะคะ มีความสุขสบายใจมากขึ้นหนึ่งเหรียญอาจจะได้รับโอกาสใหม่ๆอีกครั้งหนึ่งนะคะ กลับมาปรับความเข้าใจกลับมาเริ่มต้นกันใหม่อีกครั้งหนึ่งอันนี้ก็เป็นไปได้ ถึงแม้ว่าถ้ามองในแง่ลบก็คือมันก็ไม่ไปไหนมาไหนเหมือนเดิมแหละอะไรประมาณนี้อ้าวแต่ว่ามันไม่เลิกนะบางทีคุณจะเคลียร์กันได้ได้ได้แบบว่าได้ชัดเจนมากขึ้น รู้ว่าความสัมพันธ์เราจะเป็นไปในทิศทางไหนนะคะ เป็นไปได้ยังตัดกันไม่ขาดหรอกนะคะ ไม่ได้เลิกหรอก เพราะว่าคุณเองคุณก็อดทน เขาเองเขาก็ไม่ได้อยากจะเลิกนะคะ ระมัดระวังให้ดีในเรื่องของการปะทะอารมณ์กันนะคะ มันมีแนวโน้มว่าบางทีหลายสิ่งหลายอย่างในเรื่องความสัมพันธ์ ยิ่งถ้าได้พูดได้คุยได้ปรับความเข้าใจกัน ระวังทะเลาะซ้ำ การใส่อารมณ์มากจนเกินไป การคาดหวังคำตอบที่ชัดเจนจากอีกฝ่ายจนเกินไป การเอาแต่ใจ การที่เอาแต่ความต้องการของตัวเอง แล้วบางทีมันจะทำให้อีกฝ่ายหนึ่งเขารู้สึกว่าเราไม่มีเหตุผลนะคะ อย่าใส่อารมณ์มากจนเกินไปกังวลจังเลยนะคะ แล้วก็นะ โอ้ทำไมมี The High Priestess ด้วย The High Priestess The Devil หลายๆท่านนะคะ ช่วงระยะห่างอาจจะมีปัญหาในเรื่องชู้สาวแทรกเข้ามาด้วยก็ได้นะคะ อาจจะมีเรื่องชู้สาวแต่โดยรวมรวมแล้วนะคะ ต่อให้มันมีเรื่องชู้สาวหรือมีมือที่สามอะไรเข้ามานะคะ คุณสองคนยังคงยืนยันที่จะอยู่ในจุดเดิมไม่เลิก นะคะ ไม่เลิก บางทีคุณอาจจะว่าคุยคุยกันไปคุยกันมาแล้วคุณอาจจะรู้ขึ้นมาก็ได้นะ ว่าอ้าวตกลงมีมือที่สามหรือบางทีคุณอาจจะรู้รู้แล้วแต่แต่ก็ได้คุยได้เคลียร์กันเรื่องนี้นะคะ อาจจะเคลียร์กันจนเข้าใจว่าอ่าโอเคเขาอาจจะคิดว่าเออเดี๋ยวเขาขอเวลาตัดสินใจเขาขอเวลาจัดการอะไรประมาณเนี้ยคุณเองคุณก็ยอมที่จะอดทนแล้วก็รอรอให้เขาจัดการ ซึ่งการพูดการคุยรู้สึกว่าคุณจะพออกพอใจในระดับหนึ่งนะคะ มันอาจจะยังไม่ชัดเจน คุณอาจจะยังไม่ได้คำตอบแบบ yes or no นะคะ แต่ว่าคุณจะสบายใจมากขึ้นว่าอ่ะโอเคละฉันรู้ว่ามันจะเป็นไปในทิศทางนี้นะคะ คุณอาจจะยังมีความเชื่อมั่นในตัวเขานะคะ ถึงมันจะยังไม่มีอะไรคืบหน้า แต่ความเชื่อมั่นในกันและกัน ความเชื่อมั่นในตัวแฟนของคุณ หรือคุณคิดว่าก็ก็สำหรับคุณแล้วคนคนนี้คือคนที่ใช่อะยังไงคุณก็ขอยืนยันที่จะอยู่ตรงนี้อดทนมันอาจจะไม่ได้มีความสุขอย่างเดียว แต่คุณก็จะอดทนแล้วก็เดี๋ยวค่อยๆพิจารณาเอานะคะ บางทีพออยู่ในช่วงที่กำลังหมกมุ่นกำลังฟุ้งซ่านแบบอารมณ์กำลังขึ้นเนี่ยจะให้บอกว่าเออเนี่ยฉันไม่อยู่แล้วกันฉันตัดอะไรเงี้ยมันมันก็เร็วเกินไปนะคะ เพราะว่าคนมันยังรักยังมีความแบบว่า มีแรงดึงดูดซึ่งกันและกันอยู่นะคะ ก็ยังไม่ได้อยากที่จะไปตัดสินใจเลิกลาอะไรนะคะ โดยรวมแล้วนะเมษายนอาจจะยังต้องอดทน มันก็ไม่ได้มีความสุขอย่างเดียวนะคะ มันมีทั้งแบบว่าความสุขใจที่เอออย่างน้อยก็ไม่ได้เลิกกันนะ แต่ว่าก็ยังมีความทุกข์ใจบางอย่างที่ปัญหามันยังไม่ได้รับการแก้ไข ยังไม่ได้เคลียร์ยังไม่ชัดเจน แต่เหมือนกับว่าเราก็เชื่อมั่นอยู่ลึกๆเนาะ ขออนุญาตเปิดไพ่แนะนำสำหรับคนเกิดปีมะเส็งนะคะสองเหรียญนะคะ ต้องประคับประคองกันไปแหละ The Star หกไม้ ไม่ต้องไปทำอะไรมากนะคะ ประคับประคองแล้วก็อย่าให้มันห่างกันจนเกินไปนะคะ ต้องบอกอย่างนี้ คือบางทีด้วยความที่อย่างที่บอกตั้งแต่ตอนแรกนะคะ มันมีทั้ง The World มีทั้งเก้าเหรียญ คุณสองคนรู้สึกมีความสุขที่มีระยะห่าง ซึ่ง The Star ยังขึ้นมาเป็นคำแนะนำ นั่นหมายความว่ามันเป็นทิศทางที่ถูกต้อง เราไม่ต้องตามกิติด ไม่ต้องตามติดกันทุกฝีก้าว เราไม่ต้องรับรู้ทุกเรื่องของเขา เราไม่ต้องไปคาดหวังว่ามันจะต้องกลับมาเป็นเหมือนเดิมนู่นนี่นั่น แต่เพียงแต่ว่าโอเค ถ้าเรายังรัก เราก็ยังต้องพยายามที่จะพูดจะคุย พยายามที่จะหาเวลาเจอกัน โดยที่ไม่ต้องไปแบบว่าพอเจอกันจะต้องไปพูดว่า เออ เธอทำอย่างนู่นนี่นั่นหรือยัง อาจจะยังไม่ขนาดนั้นก็ได้นะคะ เป็นเหมือนกับว่าพยายามปล่อยไปเรื่อยๆ ไม่ต้องไปโฟกัสมันมาก แต่ในขณะเดียวกันนะคะ พยายามปรับ พยายามที่จะประคองความสัมพันธ์ให้มันรอดช่วงนี้ไปก่อนนะคะ แล้วทีนี้พอผ่านไปเรื่อยๆนะ อาจจะพอสิ้นเมษายนนะคะ ต่อให้ ทุกสิ่งทุกอย่างมันไม่ชัดเจน หรืออาจจะไม่ได้กลับมาเป็นเหมือนเดิมก็ตามแต่ แต่อย่างหกไม้ The Star พวกเนี้ย มันเป็นไพ่ที่บอกบอกถึงว่าคุณจะสบายใจมากขึ้นนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างมันจะคลี่คลายได้เอง พอเวลาผ่านไป เราเองเราจะเหมือนกับว่าดวงตาเราจะแบบว่าเราจะเราจะตาใส เราจะมองเห็นเส้นทางข้างหน้าที่ค่อนข้างชัดเจน แล้วใจเราก็ไม่วุ่นวายแล้วอะไรประมาณเนี้ยคือมันเหมือนกับว่าเข้มแข็งมากขึ้นปล่อยวางมากขึ้น แล้วเราก็จะมองทุกสิ่งทุกอย่างด้วย ด้วยความรู้สึกที่ อ๋อ มันเป็นอย่างนี้นี่เอง เออ เออ ช่างมันเถอะ ฉันก็ใช้ชีวิตของฉันไปเรื่อยๆ ทำมาหากินของฉันไปนะ อยู่แบบนี้ก็ดีเหมือนกันนะ ไม่ต้องผูกมัดกัน เป็นกึ่งเพื่อนกึ่งแฟนกันไปนะคะ แต่ไม่บอกเลิกนะคะ ไม่ต้องไปบอกเลิก ไม่ต้องอะไรทั้งนั้นนะ กลัว กลัวแบบว่าอารมณ์ขึ้นแล้วบอกเลิกแล้วเดี๋ยวเราจะเสียใจทีหลัง เพราะเราจะยังลืมเขาไม่ได้ เรายังตัดไม่ขาดประมาณเนี้ยนะคะ บางท่านยังอยู่ในสถานการณ์ที่เหมือนกับค่อนข้างที่จะมีแอบแอบกันมั่งด้วยซ้ำนะคะ ก็ ก็ต้องว่ากันไปนะคะ ประคับประคองไปก่อนนะคะ สำหรับคนเกิดปีมะเส็ง อย่าพึ่ง อย่าพึ่งไปรีบร้อนที่จะทำโน่นทำนี่ พิจารณาไปเรื่อยๆนะคะ ปล่อยวาง เดี๋ยวมัน เดี๋ยวมันก็สบายใจขึ้น เอาละค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ครบทุกหัวข้อ โอกาสหน้านะคะ พฤษภาคมนะคะ ค่อยกลับมาเช็คดวงกันใหม่ ให้กำลังใจทุกท่านนะคะ วันนี้ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ